มาเริ่มกันครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้นะทุกคนนะครับ ตอนนี้ถึงแม้เราจะมาบ่าย 4 โมงเย็นแล้วนะครับ 4 โมง 20 แล้ว แต่บรรยากาศเนี่ย ดูไปดูมานะคล้ายกับเวลา 2 โมง 24 เลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เราก็กลับมาอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมทุกคนนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะเหมือนเดิมเลยนะทุกคนนะครับ นะครับ สภาพอากาศวันนี้นะทุกคนนะครับ ประเทศไทยอาจจะมีฝนน้อยลงไปบ้างนะทุกคนนะครับ นะครับ ช่วงนี้มารายงานแต่ช่วง 4 โมง 21 นาทีนะครับ รายงานนะครับ เราได้ทำคลิปที่มีสปีดอย่างรวดเร็วลงไปแล้วนะครับ ตัวตั้งแต่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ 0 ถึงเลข 1 ล้านล้านนะครับ ที่ความเร็ว 128 กับ 256 นะครับ เราได้ทำไปแล้วนะครับ เร็วมากนะครับ เร็วมากไหมล่ะนะครับ ถ้ายิ่งนานเราก็ต้องใช้ความเร็วที่สูงขึ้นนะครับ ความเร็วที่สูงสุดที่จะทำได้ของเลขนี้คือ 512 นะครับ นะครับ เนื่องจากนะครับ เนื่องจากคลิปมันวิดีโอมันยาวมากๆทุกคนยาวเกือบ 12 ชั่วโมงนะครับ ถ้าดูตั้งแต่ 6 โมงดูตั้งแต่ 6 โมงเช้ายันจบประมาณเนี่ยก็ 5 โมงครึ่งของวันนี้เลย ถ้าเราดูเนาะถ้าตอนนี้เราก็ยังดูไม่เสร็จเลยนะครับ ยาวไปเราก็ไม่เอานะครับ ตัดให้มันสั้นๆลงนะครับ เวลาก็ผ่านไปได้ทุกเมื่อนะครับ โอเคนะครับ นะครับ เนื่องจากพื้นที่เก็บข้อมูลมันเหลือน้อยเราก็ขอใช้ความละเอียดต่ำๆไปก่อนนะครับ ถ้าวันไหนเราได้มีพื้นที่เก็บข้อมูลเยอะก็จะใช้ความละเอียดสูงนะครับ YouTube ก็จะชัดนะครับ นี่ใช้ประมาณ 200 กว่าๆก็ยังชัดเลยนะครับ มีเสน่ห์มากนะทุกคนนะครับวิดีโอภาพนี้นะครับ โอ้นะครับ ตอนนี้ยังแดดออกนะครับตรงนี้นะครับ อุณหภูมิ 6.6 องศานี่ถึงแม้เราจะตากแดดมันก็ไม่มีความร้อนเลยเพราะลม มันก็หนาวอยู่นะครับมาที่ยืนไปตากแดดน่ะ ยืนตากแดดหลังบ้านก็ยังไม่ร้อนเลยนะครับลมหนาวนี่มาแรงมากนะครับ พัดทีดีหนาวเลยนะครับ ตอนบ่ายๆเนี่ยเกล็ดน้ำแข็งอ่ะที่มันเกาะอยู่บนใบไม้อ่ะมันจะเริ่มหายไป มันก็เกิดจากหมอกด้วยเพราะหมอกมันจะค่อยโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ไป นะครับ ถึงแม้อุณหภูมิจะ ต่ำมาเหลือ 6.6 องศาก็จริงนะครับ พรุ่งนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายที่อุณหภูมิจะลดลงนะครับของเดือนนี้นะครับ แล้วอุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้นนะครับ ยันไปถึงอุณหภูมิที่ร้อนจัดนะครับ ความเร็วลมเท่าไหร่เดี๋ยวข้อมูลมันจะบอกเองนะครับ แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้อัปเดตมานะครับดังนั้นก็ มีแค่ระดับความสูงกับลมเท่านั้นนะครับ อุณหภูมินี่คือนะครับต่ำมากทุกคนแบบหนาวจัดเลยนะครับขนาดตากแดดอยู่ก็ยังหนาวจัดเลยนะครับ นี่นะครับ บางที่นี่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย มีสโนว์มาแบบบางที่นี่นะครับ ใครอยู่ตรงกาฬสินธุ์สกลเนี่ย ตอนนี้สโนว์เขาก็ ตกต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าถามว่าทำไมบางที่ตกบางที่แดดออก มันไม่เหมือนกันนะครับ จุดบางที่อาจจะมีฝนจุดบางที่อาจจะแดดจัดถึงจัดสุดๆจนแบบร้อนแทบจะตัว ไหม้เลยนะครับ บางที่ก็มีฝนนะครับ ก็เกิดนะครับ พอฝน มันค่อยๆหยุดตก พอนะครับ ก่อนฝนตกไม่เกิน นะครับก่อนฝนจะตกประมาณ ไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็จะมีเมฆมากนะครับมันมืดมันเหมือนมันครึ้มนะครับ พอมันผ่านไปนานๆพอมันผ่านไปนานๆแล้วพอมันผ่านไปนานๆปุ๊บก็จะค่อยๆมืดมืดมืดลงไปเรื่อยๆนะครับมืดลงนะครับมืดลงแล้วก็มืดลง นะครับ และสุดท้ายก็ เมฆก็จะก่อตัวเป็นเมฆฝนได้แล้วนะครับ ก็จะค่อยๆขึ้นเข้ามานะครับทำให้รู้สึกมันมืดลงเรื่อยๆนะครับพอก่อนฝนตกนี่มันจะมืดมากแต่พอฝนตกมันก็จะค่อยๆสว่างขึ้น นะครับ และพอมันเวลาที่มัน ค่อยๆฝนอ่อนลง ก็จะกลับมาสว่างขึ้นได้นะครับ พอหลังจากนั้นเมื่อฝนมันหยุดตกแดดก็จะกลับมาออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ สักประมาณตี 3ตี 4ของวันนี้แหละฝนอาจจะตกนะครับ ฤดูกาลนะครับ ฤดูหนาวนะครับเกิดจากลมมาที่มาจากเหนือนะครับ หรือว่าจากที่อุณหภูมิเย็นกว่านะครับ เช่นส่วนใหญ่จะมาทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะทำให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิที่ลดลงตอนนี้เนี่ย 6.6 แล้วนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับ ลมมรสุมเริ่มอ่อนลงแล้วแต่ก็ยังพัดได้อยู่นะครับ มันก็จะทำให้อุณหภูมิยังลดลงได้ถึงพรุ่งนี้เท่านั้น พอวันที่16ปลายลมจะค่อยๆแบบ เบาลงนะครับอ่อนลงกว่าเดิมนะครับ ก็จะโดนหมายความว่าก็จะโดนวันที่16เนี้ยถึง1ตุลานะก็อาจจะโดนแสงอาทิตย์ ทำให้ความเย็นก็ค่อยหายไปอย่างช้าๆแบบช้ามากๆนะครับ โอเคนะครับ ยิ่งเราอยู่สูงยิ่งหนาวนะทุกคนนะครับ ถ้าเราอยู่ความสูง1กิโลเมตรจาก นี้ไปนะ คงว่านะเย็นกว่านี้อีก เกือบติดลบแน่อุณหภูมินี่ ถ้า ทุก1กิโลเมตรมันจะลบ 6.5 ไปนะครับมันก็จะลดลง 6.5 องศาดังนั้นมันก็จะเมื่อเราอยู่สูง1กิโลเมตร อากาศก็จะหนาวขึ้น1องศาแปลว่า ข้างบน อุณหภูมิจะอยู่ที่ 0.1 นะครับ ระดับเยือกแข็งก็คือความสูงอยู่ที่ 1,015 เมตรนะครับ แค่แบบกิโลนึงแล้วอ่ะทุกคน นะครับ วันไหนไม่รู้ที่อากาศในประเทศไทยจะติดจะ0องศานะในนะครับ หลายจังหวัดในภาค กลางตอนบนก็เริ่มจะติดลบแล้วนะครับ บางที่นี่ก็สโนว์นี่เห็นได้ชัดเลยมาแต่ไกลๆเนี่ย นะครับ นี่คืออุณหภูมิที่เขาตรวจวัดนะครับตรวจวัดที่เขาตรวจวัดเลยนะครับ ตรวจวัดนะครับเขาจะตรวจวัดทุกเขาจะอัปเดตทุก 7 โมงเช้าของทุกวันนะครับ แปลว่านะครับ และเพราะว่า 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ก็จะอัปเดตอีกนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งอุณหภูมินะครับ พรุ่งนี้นะครับวันที่นะครับ นะครับทั้งฝนทั้งหนาวนี้เป็นอะไรที่ ยากมากที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับทั้งฝนทั้งหนาวเลย มีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากมากถึงยากธรรมดา นี่บางที่ก็บางครั้งแดดก็หายไปนะครับ กระจกนี่ใครตรงไหนโดนแดดนี่คือร้อนกว่าตรงบริเวณที่อยู่ในร่มอีก นะครับ ตอนหน้าร้อนตอนนั้นอ่ะตอนฤดูร้อนตอนนั้นอ่ะโอ้โหแทบจะร้อนวูบวูบวาบเลยนะครับมีความร้อนแบบพัดลมนี่ ไม่เย็นเลยนะครับหลายวันด้วยที่มันเป็นน่ะตอนนั้นน่ะแทบจะทำอะไรไม่อยู่เลยนะครับแบบมันร้อนมากๆนะครับ ร้อนจริงๆนะครับ แม้ว่าแต่บ้านนะครับแต่ต่อไปนะครับ ถ้าบ้านเก็บความเย็นมากพอก็จะสามารถอุณหภูมิก็จะ เราก็จะอยู่ได้นานนะครับ เราก็จะไม่ต้องห่วงเรื่องความหนาวเย็นนะครับ ถ้าบ้านเก็บความร้อนถ้าบ้านเก็บความเย็นความร้อนน้อย
ใคร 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 ใครใครใคร ใครวะ
นะครับ บ้านเรานะครับเก็บความเย็นได้ก็ยังดีนะครับติดเก็บความเย็นได้ประมาณ100 องศา นะ
ใครเรียกวะ
เอามาต่อนะฮะทุกคนนะครับมาต่อเรื่องสภาพอากาศกันเลยนะครับ เตรียมนะครับเดือนตุลานี้จะเป็นฤดูแห่งความหนาวเย็น ยาวไปจนปลายเดือนมีนาคม เตรียมตัวนะบอกให้ นะครับหนาวยาวเลยนะครับถึงแม้ หลังจากพฤศจิกาไปฝนหรือสโนว์ ส่วนใหญ่จะเป็นสโนว์แหละเพราะอากาศติดลบสโนว์จะไม่ค่อยตกในหน้าหนาวแล้วนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนสโนว์จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับในประเทศไทย ถ้ามีก็มีภาคใต้แหละที่จะมีนะครับ และก็จะใครอยู่ภาคใต้นี่ก็วันๆนี้แทบจะต้อง เจอกับสโนว์ตกทุกวัน แต่ใครอยู่ภาคกลางขึ้นมาก็ มันก็ค่อยหยุดลงถึงแม้มันจะ ไม่ตก ไม่นานมันก็ไม่ละลายนะเพราะมัน อุณหภูมิมันก็ไม่สูงกว่า0 องศานานด้วยก็ เราก็เล่นได้นะครับ แล้วเราก็สามารถเอาสโนว์นั้นไปทำผลิตภัณฑ์อื่นๆได้นะครับเช่น นะครับ เอา เป็นรูป snowman ก็ได้นะคะทุกคนเอาไปทำได้เลยเหมือนกันนะครับ จะไปปั้นทำอะไรก็ได้นะคะทุกคนแต่ข้อควรระวัง อย่ากิน อันตรายมากด้วยนะครับ ทำให้ต้อง มันจะทำให้เรา มันเย็นเกินไปไง มันทำให้ร่างกายของเราอ่ะ อุณหภูมิร่างกายจะเปลี่ยนแปลงเย็น หรือไม่ก็อาจจะถึงฉับพลัน อาจจะถึงขั้นเกือบเสียชีวิตก็เป็นได้ ดังนั้นควรระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนเป็นบ้างนะครับ ฝากคอมเมนต์และกด Subscribe ไปให้เป็นกำลังใจกับการ์เด้นนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของเลย ขอบคุณครับ
ทุกคนต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆ เพราะร่างกายของเราอาจจะเป็นป่วยได้ตลอดเวลา ดังนั้นควรดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ